โอ้ยวันนี้งานเยอะจริงๆเลยอ่ะพี่เอก
ฮะอะไรเหรอพี่ฝน
งานเยอะมากเลยอ่ะ
เออพี่เอกกำลังนั่งเช็คสต็อกสินค้าอยู่
เช็คสต็อกสินค้าเราเป็นตำรวจพี่เอกมาเช็คสต็อกสินค้าอะไร
สต็อกสินค้าของผู้ต้องขัง
โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ
อะไรอ่ะ
ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ด
ขา
วอมาแป๊บนึง
อะไรอ่ะ
วอมาดิเดี๋ยวรับวอก่อน
เออ
วอหนึ่งเรียกวอสาม ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ด ฮะอะไรนะ โอ้ ได้เลยได้เลยรับทราบเปลี่ยน ตึ๊ดตึ๊ด
อะไรของพี่ฝนเนี่ย
พี่เอก
ฮะ
ได้รับแจ้งเหตุมา
เหตุอะไรเดี๋ยวพี่เอกยังเช็คสต็อกไม่เสร็จเลย
ได้รับแจ้งเหตุว่ามีมอเตอร์ไซค์2 คันน่ะเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ไม่มีคนขับอ่ะ
โอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่แล้วใช่แล้วเราจะทำยังไงกันดีอ่ะ
ไม่มีคนขับแล้วมันวิ่งได้ยังไงอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันมันวิ่งได้ยังไงก็ไม่รู้แต่แบบว่ามันสร้างความเดือดร้อนให้กับเมือง Brookhaven เป็นอย่างมากเลยอ่ะอย่างนี้ไม่ได้การแล้วพี่เอก
นั่นนะสิผู้พิทักษ์สันติราษฎร์อย่างเราคงต้องออกไปตามดูซะแล้ว
ถั่วต้ม
เฮ้ยหยิบอะไรขึ้นมาแทงพี่เอก
พอเร็วพวกเราเดี๋ยวเอาอันนี้ไปด้วยนี่กุญแจมือ
กุญแจมือเลยเหรอ
ไม่เดี๋ยวไปจับก่อนไม่ได้การแล้วอยู่ตรงไหนเนี่ยอยู่ตรงไหน
เดี๋ยว โยนแฟ้มทิ้งไปก่อน
อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวลองไปถามกลุ่มคนตรงนั้นหน่อยดีกว่าเฮ้ยนั่นไงนั่นไงมีมอเตอร์ไซค์มีมอเตอร์ไซค์
อ๋อมีมอเตอร์ไซค์เหรอ
ไม่ใช่แล้วต้องเอานี้ตามแล้วพี่เอก
เอาอะไรตามอ่ะ
มาแล้วนะ ต้องเอารถออกมาแล้วล่ะเดี๋ยวเอามอเตอร์ไซค์ของกรมตำรวจออกมาดีกว่า
เอารถ มอเตอร์ไซค์กรมตำรวจเหรอ
ใช่ใช่มอเตอร์ไซค์กรมตำรวจ
มอเตอร์ไซค์ห่าง
ต้องรีบไปจับแล้วเร็วเข้า นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวเขาจะขับหนีไปนั่นไงเจอพอดี
ไหนอ่ะ
นี่ไงเล่นสเก็ตบอร์ดเข็นอะไรกันอยู่แถวนี้นี่
ไหนอยู่ไหนเนี่ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเฮ้ยแต่แบบว่าคันนี้มีคนขับอ่ะ
อันนี้มีคนขับอ่ะถึงคนขับจะตัวเล็กก็ตาม
เขามีคนขับเดี๋ยวลองไปถามเขาดูหน่อยดีกว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มีอะไรให้ช่วยเหรอคะคุณตำรวจ คือว่าเห็นมอเตอร์ไซค์ล่องหนอยู่แถวนี้บ้างไหมคะ
อุ้ยโอ้โหพี่เอกโดนรถเกี่ยวมา
เขาบอกว่าเขาไม่เห็นนะพี่เอก
เขาไม่เห็นเหมือนกันนี่ฝน
ทำไงดีอะ
ไปเราไปตรงอื่นกันดีกว่า
สงสัยคราวนี้เราจะต้องไปตามหาที่อื่นต่อละมั้ง
อยู่ไหนแล้ววะ
ต้องไปวนดูอ่ะพี่เอก
ไปทางไหนดี
ไปทางในเมืองข้างบนดีกว่า
มานี่มานี่มานี่เร็ว
ไป ไปเร็วเข้าไปเร็วเข้า
มามามาอยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยอยู่ข้างนี่ไงล่ะ
อ้าวไม่เห็นมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
พี่บอกแล้ววันนี้เราจะตามเจอเหรอฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะจอร์จ
โหตรงนี้ไม่มีเลยอ่ะ
ไม่มีบ้านคนอาศัยอยู่เลยแฮะ
งั้นเราคงต้องไปอีกฝั่งแล้วแหละ
ไปอีกฝั่งหนึ่งใช่ป่ะ
ใช่แล้ว
เอาไปเลยไปเลย เฮ้ยมีแก๊งสาวๆตามพวกเรามาด้วยอ่ะ
ไหนแก๊งสาวๆตามพวกเรามา
เนี่ยอยู่ข้างหลังพี่ฝนเนี่ย
ใครอ่ะ
แก๊งเพื่อนๆตามพวกเรามาดิ
เหรอใช่เหรอ
อีกฟากหนึ่งของเมืองนี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เฮ้ย <laughs> มีผู้โดยสารเพิ่มเฉยเลยพี่ฝน
เนี่ยข้างบนนี่ทางนี้ทางนี้มีบ้านคนอยู่
มีแล้วใช่ไหมบ้านคน
นี่เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ว่าแต่ว่าคนที่ขึ้นตามพี่เอกมาเขาบอกว่าเขาชื่อ FC อ่ะ
เหรอเขาชื่อ FC เหรอ
อ๋อเขาชื่อ FC
เดี๋ยวนี้มีเพื่อนเราที่ชื่อ FC เยอะนะ
เออชื่อแปลกจังเลย
ชื่อเยอะมากเลยเนี่ยชื่อ FC เดี๋ยวนี่ไงนี่ไง
สวัสดี FC
เดี๋ยวขอเข้าไปถามเจ้าของบ้านหน่อยดีกว่า
เนี่ยเหรอ เขาเป็นเจ้าของบ้าน
เอาเหรอ
เขาเป็นเจ้าของบ้านนี่
เอาเหรออ๋อเป็นเจ้าของบ้านเหรอ
เออ อ้าวแต่เขาล็อกซะแล้ว
อ้าวเขาล็อกแล้วเหรอ
อ๋อเขาไม่ได้ล็อกเขาล็อกประตูไม่ให้ปิดซะเลย
อ๋อเขาเลยบอกว่าเชิญเข้ามาใช่ไหม
ใช่แล้ว
เดี๋ยวถามเขาหน่อยดีกว่า ถามเขาสิว่าเห็นมอเตอร์ไซค์อ่ะมอเตอร์ไซค์อ่ะที่ล่องหนเอ้ยไม่ใช่ล่องหนดิมอเตอร์ไซค์ไม่มีคนขับหรือเปล่าคะ
เจอไหมครับมอเตอร์ไซค์ไม่มีคนขับ โอ
เจอไหมอ่ะเจอไหม้
ถ้าทางจะไม่เจอนะพี่ฝนเขากำลังกินแต่คุกกี้อย่างเดียวเลยอ่ะ
ไม่เจอเหรอเอ้าใครระเบิดบ้านแล้วเนี่ยพี่เอก
เฮ้ยใครเกิดอะไรกันเนี่ย
จับเลย จับเลย
เฮ้ยใครระเบิดบ้าน
นี่ไง
ไหนใครระเบิดบ้าน
นี่ขโมยไปแล้วขโมยไปแล้ว
โอ้ยขโมยเหรอ
ขโมยขโมย
ขโมยอยู่ไหนขโมยอยู่ไหน
ไปไหนแล้วนี่จับจับ
ขโมยขโมยลงน้ำไปแล้ว
จับอย่างนี้ต้องจับจับเลยจับจบจับจับ
ขโมยหนีขโมยหนี อย่าหยุดเดี๋ยวนี้ขโมย
จับไปไหนจะไปไหนหนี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 โอ้โอ้โอ้
ขโมย <laughs> ทำไมหนีเร็วจังเอ้ย
หนีหนีโอ้โหหนีไวมาก
ทำไมไวขนาดนี้นะขโมย
โอ้เดี๋ยวพี่เอกดักดักเลยดักดักพี่ฝนดักตรงนี้
ดักอยู่ดักอยู่ขโมย
ดักจับจับ
ขโมยอยู่ในน้ำอ่ะ
ขโมยอยู่ในน้ำมาดิจับไม่ทันนะนี่
จับโอ้โหนี่ขโมยเหรอเนี่ย
โอ้ขโมยเร็วมากเร็วเร็วโอ้โอ้
ไปไหนแล้ว
ไม่ทันไม่ทันนี่ข้างบนแล้วข้างบนแล้ว
นี่ขโมยอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ยระเบิดบ้านแน่แล้วโอ้โหพวกเรา
เฮ้ยโอ้โห เต็มหน้าเลย
เฮ้ยไม่ไหวไม่ไหวเฮ้ย
โอ้
เหนื่อยแล้วอ่ะพี่เอกเหนื่อย
ทำไงดีอ่ะ
เฮ้ยเหนื่อยอ่ะ
โอ้เหนื่อยอ่ะตรงนี้ ทำไมขโมยขโจรเยอะแท้ทำไมพี่ฝนไม่จับอ่ะ
เหรอ โอ้ จับไม่ทันนะเดี๋ยวดูดิ
โอ้ยเขาขึ้นไปข้างบนแล้วอ่ะ
ต้องไปจับเขาอ่ะไปไหนแล้วอ่ะ
ใช่เขาไปไหนอีกแล้วเขามาแอบในซอกเขาลงไปอีกแล้วพี่เอกขี้เกียจจับแล้วพี่เอกเหนื่อย
โอ้ยไม่ไหวละโอ้ยไม่ไหวเดี๋ยวขออนุญาตออกไปก่อนกันแล้วกัน
ได้งั้นเราไปตามหาคนอื่นก่อนละกัน
โอ้ย ไม่ไหวไม่ไหวเดี๋ยวเราสงสัยต้องไปตามหาที่อื่น
เฮ้ยนี่ใครเนี่ย
เพราะมีน้องผมแดงขึ้นมาบนรถพี่ฝนน่ะ
เหรอ
เอาน้องผมแดงก็ไปแล้วอ่ะ
อ้าวเขาไปแล้วเหรอ เออยังไม่เจอรถเลยนะพี่ฝนนะ
ใช่ใช่มีคันเดียวในนี้อ่ะ เดี๋ยวข้างล่างข้างล่างข้างล่างตรงแถวแถวนี้มีเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันลองไปดูดิ
ลองไปดูดิมีไหม
ไปพี่ฝนไป
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีไปไหนแล้วเนี่ย
อยู่ข้างหน้านี่ไง
โอ้
ไม่มีอ่ะทำไงดีอ่ะเออไม่มีอ่ะ
ไม่มีเลยเหรอ อ้าวเดี๋ยว
ฮะ
แล้วทำไมเจนน่ากระโดดขึ้นรถพี่เอกมาตอนไหนเนี่ย
เอาเจนน่าเหรอเนี่ย
ใช่เปล่า
เออใช่เจนน่า
เออโอ้ใช่แล้ว
โอ้คนดังอีกแล้ว
โอ้เจนน่าเราเจอคนดัง
เจอคนดัง
มา
เอายังไงดีอ่ะ
เดี๋ยวพาเจนน่าไปห้องขังกัน
สงสัยเราจะไม่เจอแน่นอนเลยอ่ะวันเนี้ย
<laughs> ทำไงเดี๋ยวพี่ฝน ตรงนี้ก็ไม่มีรถเลยอ่ะ
ไม่มีเลยอ่ะแล้วว3เขาแจ้งเหตุเรามาได้ยังไงเนี่ยไม่มีรถ
นั่นน่ะดิเขาแจ้งเหตุที่ไหนกันนะเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นอีกทีหนึ่งไป
ตรงไหนอ่ะ
ตรงข้างหน้าโรงเรียนอ่ะ
ข้างหน้าโรงเรียนเหรอ
มีไหมโซนนี้เรายังไม่ได้มาใช่เปล่า
ยังไม่ได้มา
นี่ล่าร้านสตาร์แบล็กนี่ก็ยังไม่ได้มาใช่ไหม ไม่มีแล้วอ่ะพี่ฝน
ไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะ
แย่แล้วอ่ะ อยู่ไหนเนี่ยพี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยวิ่งมานี่แล้ว
เรางั้นเรา
เนี่ยนั่นบนนั้นบนนั้นบนนั้นนี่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 ตรงนี้ตรงนี้นี่ตรงนี้มีคนอยู่
ไหนมีคนอยู่
เฮ้ย มอเตอร์ไซค์ไฟไหม้
อ้าวมอเตอร์ไซค์ไฟไหม้ซะแล้ว
นี่ไง นี่ไงคันนี้คันนี้นี่ไง
เกิดอะไรขึ้นนี่ไง
นี่ไงนี่ไง นี่ไงเจอแล้ว
นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
เจอแล้ว
รถที่ไม่มีคน
เฮ้ย
อ้าว
หาย
หายไปแล้ว หายไปไหนแล้ว
เฮ้ย
หายไปเฉยเลย
หายไปเฉย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหายไปแล้วอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะพี่ฝน
เฮ้ยเอาไงดีอ่ะพี่เอก
แย่แล้ว เดี๋ยวนะ
แย่แล้วสิ
พี่เอกคิดว่ามันต้องเป็นอย่างนี้แน่นอน
เป็นยังไงหรอ
มันต้องเป็นอย่างนี้เลยอะจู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 อะจูจูจีจ้าจูจู
ฮะ มันต้องเป็นอย่างนั้นน่ะเหรอ
ใช่อะจูจ้าจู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 อย่างนั้นเลย
โอ้อย่างเงี้ยนะเอองั้นแล้วเราจะทำไงต่อ
ว่าแล้ว
เราก็เอาเลยละ
เราต้องทดลองทำกันดูดีกว่า
เอาเลยลองเลยนะ
ลองเลยใช่ไหม
ลองเลยลองเลยลองเลย
ลองเลยลองเลยลองจะลองตรงไหนเนี่ยไปไหนเนี่ย
เออลองเลยลองเลย ลองตรงนี้ลองสว่างสว่างตรงเนี้ย
ตรงนี้นะ
ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
เราจะทำยังไงกันบ้างเนี่ย
เราก็ต้องนี่ไงต้องอันนี้ก่อนย่อตัวย่อตัว
ย่อตัวก่อนเนาะย่อ
ย่อเลยย่อเลยย่อเลย ย่อตัวอย่างนี้นะ
แล้วไงต่อ
เสร็จแล้วเราก็ทำอันนี้เลยดำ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 
อะไรดำๆอ่ะ
ตัวดำไง
ตัวดำเหรอตัวดำ
เราต้องทำตัวดำตัวดำ
ตัวดำแล้ว
ตัวดำนะผมเรามันไม่ได้ไงเราต้องเปลี่ยนเป็นผมดำดำเฮ้ยใครขโมยเราไป
อ้าว งั้นเราก็เปลี่ยนผมเดี๋ยว
เปลี่ยนผมเราดำดำเสร็จแล้วใช่ไหม
เปลี่ยนผมดำๆเหรอ
ผมเราต้องดำดำเลยผมดำดำเสร็จแล้วใช่ป่ะ
แล้วพี่เอกถอดผมออกไปได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ถอดผมเอา
ผมดำดำเสร็จแล้วถอดได้ถอดได้
ถอดผมก่อนถอดผม แล้วไงต่อ
ถอดได้ แล้วเราก็ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเรา
เสื้อผ้าเราต้องดำด้วยเหรอ
ต้องดำต้องดำต้องดำทุกอย่างดำหมดเลย
ดำเหรอมีเสื้อผ้าไหนดำๆบ้างอะ
เอาชุดใกล้ๆเดี๋ยวนี้แหละ
นี่พี่เอกเจอชุดสูทเนี่ย
นี่ได้แล้วดำแล้วตัวดำแล้วเนี่ยดำหมดเลย
เฮ้ยพี่ เอกเจอสูทดำทั้งตัวเลยดูดิ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
แล้วไงต่อ
เสร็จแล้วใช่ป่ะเสร็จแล้วเราก็มานี่เลยหามอเตอร์ไซค์สักคันหนึ่ง
มอเตอร์ไซค์ใครอ่ะ
มอเตอร์ไซค์อะไรก็ได้สีเจ็บๆปวดหน่อย
เอาไม่มีอ่ะงั้นเดี๋ยว
มีนี
เราเอาคัน่ใหม่ออกมาดีกว่า
เอามาสักหนึ่งคัน
เอามาสักหนึ่งคันเหรอ
ใช่ใช่เนี่ยเปลี่ยนสีด้วยเอามอเตอร์ไซค์เปลี่ยนสีด้วยเออ
สีเจ็บปวดเลยเหรอมอเตอร์ไซค์สีเจ็บปวดแล้วเปลี่ยนสีด้วยเหรอเดี๋
ใช่ต้องเปลี่ยนสีด้วย
ยวพี่ยังหามอเตอร์ไซค์เจอมอเตอร์ไซค์ตำรวจอยู่อ่ะเอามอเตอร์ไซค์นี้แล้วกัน
เนี่ยเปลี่ยนสีอย่างนี้แล้วใช่ไหม
มอเตอร์ไซค์นี้นะ
สีเจ็บปวดแล้วนะ
แล้วก็เปลี่ยนสีเจ็บปวดด้วยนะ
สีเจ็บปวดแล้วนะ
สีเจ็บปวดเลยเหรอสีเขียว
แล้วเราก็มานี่เลยท่านอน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 ลงไป
อ้าวไม่เห็นเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนดิเปลี่ยนดิ
อ๋อพี่เอกลืมจิ้ม แล้วไงต่อ
ท่านอนเราลงไปเลย
ท่านอนลงไปเลยเหรอ
ใช่ใช่เปลี่ยนเราเป็นท่านอน
เปลี่ยนเราเป็นท่านอนเหรอนอนเนี่ยเหรอ
เออนอนลงไปเลย
นอนนี่เหรอ
นอนเลยนอนเลย
แล้วไงต่อ
แล้วเราก็ขึ้นรถเรา
เราก็ขึ้นรถต้องกระโดดไหมอะ
เฮ้ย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 รถรถ รถ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถเรา
เดี๋ยวเจนน่านี่ไม่ได้ขโมยแฮกอย่างเดียว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วขโมยรถด้วย
อ๋อขโมยรถด้วยอ๋ออย่างเงี้ยเหรอ
นี่ไงได้แล้วได้แล้วเห็นไหม
อ๋อกลายเป็นรถแบบไม่มีคนขับเหรอ
เห็นไหม รถไม่มีคนขับแต่มันเห็นสตรอเบอรี่พี่ฝนเนี่ยพี่ฝนยังไม่ได้เอาออก
อ๋อไม่ต้องเอาออกละเราไปกันทั้งอย่างนี้เลยแล้วกันนะ
เราไปทางนี้เลย
อ๋อสรุปแล้วเนี่ยเขาทำแค่นี้ใช่ไหมแล้วเขาก็เลย
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
ขับไปได้โดยที่ไม่มีคนขับใช่ไหม
ถูกต้องดูดิโอ้อย่างเท่เลยดูดิเดี๋ยวมันแรงเกินไปเดี๋ยว
อ๋อ โอ้ แรงเกินไปด้วย
เอา 20พอ
แรงเกินไปเหลือ20พอ 20 แล้วไงต่อ
20พอเนี่ยเห็นป่ะ แล้วขับเลยขับพร้อมกันขับพร้อมกัน
อ้าวขับพร้อมกันเลยนะ
อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ
เอ้ยอย่าเบียดดิอย่าเบียดดิเอ้ย เฮ้ยเมื่อกี้ตัวอะไรแวบๆ
ยูนิคอร์น
<laughs> ตัวดำปีเลยนี่เราก็ เดี๋ยว
เปิดไฟเปิดไฟไม่
เอ้ยเปิดไฟสูงเปิดไฟสูง
โอ้ มีเจนน่าด้วย
มีเจนหน้ามาโดยไม่ตั้งใจทุกคน
โอ้สุดยอด
Christmas tree.